โอเค
อุโบ
โอเค วันนี้พี่เป็นพรีเซนเตอร์ของ
ไม่ได้แต่งอะไรมาเลย
KMA
KMA เป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆดีใจมากที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ KMA วันนี้เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้มีสภาพผิวแบบ beauty standard <laughs> คือเป็นคนที่ผิวสีแล้วก็มีความมีจุดด่างดำอะไรเยอะเหมือนกันปกติแล้ว
อ่า
แต่ว่า พอได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วรู้สึกว่าเขา สนับสนุนในทุกสภาพผิวของตัวเองในแต่ละคนน่ะให้เป็นเฉดที่ดีที่สุดในแบบของตัวเองจริงๆค่ะแล้วก็
เห็นมันมีหลายหลายเฉดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีทั้งหมด 8 เฉดสี ก็เป็นรองพื้นที่เรียกได้ว่าครบในราคาที่จับต้องได้ แต่ว่ามี SPF 50 แบบ PA บวกบวกคือเรียกได้ว่าเป็นกันแดดที่ครบ รวมถึงมีทั้งบำรุง มีทั้งความแบบบางคนอาจจะกลัวว่าระหว่างวันเนี่ย ถ้าเราอยากลุคเกาหลีเนี่ย หน้าเราจะวาวหรือว่ามันหรือเปล่า ก็คือคุมมันถึง 12 ชั่วโมงด้วย
เห็นว่าตอบ
เรียกได้ว่าทั้งคุมมันทั้งสกินแคร์ทั้งกันแดดคือไม่ต้องทาแล้ว
ตอบโจทย์สาวไทยสุดๆไปเลย
ตอบโจทย์งานผิวเลย
ใช่ค่ะ
อืมจริงๆแล้วเป็นไงบ้างครับการมาร่วมกับ KMA เป็นไงบ้างความรู้สึก
รู้สึก happy มากตั้งแต่วันถ่ายเลยค่ะ ซึ่งจริง ๆ เราถ่ายมาตั้งแต่ ต้นปีหรือเปล่า เราถ่ายมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ แล้วก็ ช่วงนั้นเป็นวันเกิดโบด้วย แล้วทางทีมงาน happy birthday โบยังแบบว่าจำความน่ารักของทางทีมงานวันนั้นได้อยู่เลยว่า ทุกคนน่ารักแล้วก็ตั้งใจกับ product นี้มาก ๆ จริงค่ะ ยังไงก็ขอฝาก KMA ไว้กับทุกคนด้วยนะคะ
อ่ะจบพูดถึง
อ่า
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตจบไปแล้วเป็นไงค
คอนเสิร์ตเป็นไงคะเออ
คอนเสิร์ตอ๋อสนุก
ะ
จุใจไปเลย
มากสนุกมาก แล้วก็มีสีสันมากกว่าที่คิดมาก ๆ แล้วก็ได้ทำอะไรที่แต่ละคนแบบไม่เคยทำมาก่อน ได้ลองอะไรใหม่ ๆ รวมถึงได้มีประสบการณ์การทำงานร่วมกับผู้อื่น น่าจะเป็นครั้งแรกที่จริง ๆ จัง ๆ เลยค่ะ แบบมีความสุขมาก ๆ แล้วก็ happy มาก ๆ ค่ะ
ใน part ของโบ
แล้วสี่คนคือมันก็ยากมากในการที่แบบจะมารวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รวมตัวกัน
manage ยากมาก เพราะว่าแต่ละคนตารางงานไม่ว่างแน่น
แน่น
แล้วก็แบบกว่าจะรวมๆกันได้ ก็ต้องมีการ book คิวล่วงหน้า
ได้เจอกันกี่ครั้งคะตอนซ้อมสี่คนแบบพร้อมหน้า
ใน part ของโบ
โห ก็มีซ้อมใหญ่ มีซ้อมใหญ่ มีช่วง rehearsal หลังๆ ที่ซ้อมดนตรี ซ้อมเต้น part ต่างๆ ค่ะ แล้วก็ โอ้ยเจอ
น้อย
ตอนหลังจริงๆ เจอช่วงอาทิตย์หลังๆ ก่อนจะเล่นประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง จริง ๆ ไม่ครบอาทิตย์ด้วย
แต่คนถามว่าเวียนหัวไหมคะจบคอนเสิร์ตแล้วเวียนหัวไหม
ตอนแรกคิดว่าจะไม่เวียนแล้วนะคะ แต่ว่าคือตอนแรกเห็นเขาบ่นๆกันว่า
อ่า
เอ้ยเวียนหัวมาก stage เวียนหัวมาก
อืม
แต่ว่าพอไปจริงๆ เนี่ย พอได้ run อ่ะ มันรู้สึกเวียนหัวจริง เพราะว่าเวทีอ่ะมันเป็นวงกลมแล้วมันแบบว่าเราจำไม่ได้แล้วว่าเราขึ้นมาจากทางไหน ต่อให้เราพยายามจำขนาดไหนแล้วก็ตาม
แต่ว่าชุดใดๆก็คือแซ่บเวอร์
เลิศ เลิศทุกชุด
ชุดจริง ๆ เป็นชุดเนี่ยจริง ๆ เป็นพี่สไตลิสต์คนเดียวกันหมดเลยทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็เขาจะ ดีไซน์แล้วก็คิดชุดจาก character ของแต่ละคน ใช่ก็จะแบบจะแตกต่างกันไป แต่ว่าจะเป็น detail แบบ ก็จะมี detail เหมือนเป็นไพ่ต่างๆ ที่สื่อมาในคอนเสิร์ต
แต่ของเราดูเปรี้ยวสุดนะคะ
high cut เลยสูงสูงยาวพอดู
มัน high cut เกิน เหมือนใส่กางเกงในร้องตลอดโชว์
เออ
ตอนเห็นชุดนี่คือยังไงคะ
วิววิวไหมคะยังไงฮะ
ตอนแรกเห็นชุดหนูก็พี่วิวมันเป็นอย่างนั้นน่ะเขาบอกนี่เราปกติเราชอบ
เออ
ก็ชอบแต่มันจะทุกชุดเลย
เออ
อ่า
เขาก็บอกว่าเป็นกิมมิคเป็น
อ่า
detail เพราะว่าบางจุดโบใส่แบบถ้าสมมติโบโชว์ตรงนี้โบอาจจะมีจุดที่ไม่มั่นใจ เขาก็เน้นโชว์ด้านล่างไปเลย แต่ว่าก็มี
อ๋อ
see-through มีอะไร ก็เรียกได้ว่าเป็นการดีไซน์ที่ก็น่ารักค่ะชอบ
อืม
แต่หลายคนบอกว่าเป็นแบบแฟชั่นเลยงานนี้แบบโอ้โหประชันกัน100
ทุกอย่างก็คือ
กว่าชุดอะ
เอามาจากไหน100 กว่าชุด
ดูชุดแดนเซอร์ด้วยไงชุดแดนเซอร์
ถึงไหมสี่คนสี่
ถึงเหรอโอ้
ด้วย
คน
เหมือนงาน
ยถ้ารวมก็คงถึงค่ะแล้วก็
fashion week เออ
อ๋อ
พี่ๆตั้งใจทำกันมาก ๆ แบบว่าแบบมันไม่จบสักที ก่อนหน้างานก็มีแต่ละคนมาช่วยกันเติมเพชรเติมอะไร เมาเพชรแล้วค่ะจากงานนี้
อืม
แต่ว่าทุกอย่างมันก็ออกมาตรงใจพวกเราไหมคะ
อ่า
ชอบค่ะทุกคนก็คือได้แก้ไขในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือไม่ชอบกันหมด
ทั้งแบบทุกอย่าง
ตรงไหนในจุดที่แต่ละคนไม่มั่นใจเขาก็ช่วยกันตัดเย็บ
เพลงกับชุดอะไรยากกว่ากัน
เพลงกับชุดอะไรยากกว่ากัน blocking ค่ะ
อ๋อ
อ่า
เออ
หนูเดินหลงตลอดเลยค่ะ
อ่าการค่ะ
เออ
มันมีช็อตกับอิงด้วยอะค่ะช็อตแบบร้องไห้อะช็อตที่คุยกับอิงอะค่ะ
จริง ๆ หนูอะร้องไห้ตลอดตั้งแต่ซ้อมแล้วค่ะ ตอนซ้อมเห็นหน้าอิงแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันมี
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะแบบ
พลัง
เพราะ
ทำไม
เหมือนได้มาอยู่ด้วยกันอะไร
อะไรมันความรู้สึก
รู้สึกว่ามันมีพลังมากๆ รู้สึกว่าการเจออิงทุกครั้ง โดยเฉพาะเป็นการทำงานแล้วได้ขึ้นมาสร้างอารมณ์ด้วยกันในระหว่างงานอะมันรู้สึกว่าแบบ มันอยากร้องไห้ มันรู้สึกว่ามันเป็นกัลยาณมิตรที่เราแบบ เรากับเขาส่งพลังให้กันผ่านเสียงเพลง แล้วก็จริง ๆ เพลงที่ร้องกับอิงในเพลงนั้น เป็นเพลงที่ไม่ค่อยได้มีเวลาซ้อมกันเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าคิวโบกับอิงนี่จะเป็นจุดที่ไม่ค่อยตรงกันตลอด ถ้าโบทำตรงนี้ อิงอาจจะต้องไป run ตรงนี้ แต่ถ้าโบทำตรงนี้ ถ้าโบไปสมมติโบไปแก้เรื่องเสื้อผ้า อิงก็อาจจะต้องมา run เป็นคิวแบบแยกคนไปอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็คลาดเคลื่อนกันเยอะ แล้วก็ดีใจมากที่ออกมาได้อย่างแบบเหมาะสมอย่างที่ควรจะเป็น แล้วตอนนั้นก็คิดอย่าร้องไห้นะ เดี๋ยว
เออ
หน้ายง เดี๋ยวหน้ายง แต่ก็ลองนิดนึงก็โอเคค่ะ
จะมีโอกาสได้แบบว่าสี่คนอย่าง
ก็เป็นนะ
รอบไหม
นี้เห็นไหมคะ
ไหม
งานอื่นๆหรือใดๆอะไร
อยากมีนะคะ คิดว่าถ้ามีโอกาส เราก็น่าจะมีการนัดอะไรเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าหลังบ้านก็มีอยู่ค่ะ
จริงๆได้คุยอะไรกันบ้างไหมคะหลังแบบหลังจบคอนเสิร์ตไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็คือมันเหมือนแบบ
คุยนะคะก็ทุกคนภูมิใจในตัวของกันและกันมาก
feedback ของกันเอง
ๆ แล้วก็การจริง ๆ หนูเป็นคนทำงานกับคนอื่นไม่ค่อยเป็น เรียกได้ว่าหนูไม่ค่อยมีวุฒิภาวะในการทำงานร่วมกับคนอื่น เพราะว่าหนูเป็นคนที่น่าจะเป็นคนเดียวที่ขลุกอยู่ในห้องคนเดียว ไม่ค่อยมีสังคมอะไรที่เป็นการทำงานเพิ่มเติมเนาะแล้วก็นี่เป็นการทำงานแบบนักร้องสี่คนทำงานด้วยกันครั้งแรก แล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันตบตีอยู่ระดับหนึ่งแบบว่าช่วยกันทำให้เข้าที่เข้าทางตรงไหนโบกี้ตรงนี้ต้องออกความเห็นบ้างตรงนี้เป็นอย่างนี้ก็ทุกคนก็ช่วยกันได้ดีมากๆ
แต่
เลยทำให้มีดราม่าก่อนคอนเสิร์ตหรือเปล่า
คือยืนยันว่ามันไม่ได้แบบว่าแก๊งแตกแบบที่มีแบบดราม่าออกมา
มันเหมือนพอมันมีข่าวมา
แก๊งแตกแก๊งแตกเหรอคะ อันนี้มาเคลียร์ประเด็นดราม่าทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ได้ยินข่าวนี้
ใช่ค่ะ
พี่ๆอยากมาเคลียร์ประเด็นดราม่าทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช ค่ะ
อ๋อแต่
ไหนๆเจอแล้วเคลียร์
มันจริง
โอ
แบบว่ามีแบบ
ไหมน่ะ
เคค่ะ
ทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
ดราม่าทั้งหมดใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะโบอยากพูดอะไรก่อน
คือจริงๆหนูได้พบเจอดราม่านี้ในทวิตเตอร์อยู่สักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ก่อนจะมีคอนเสิร์ตประมาณสัก1วันค่ะ
เอาพูดเลย
ต้องแยกอย่างนี้นะมันจะมีทั้งเรื่องที่เป็นเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง
ค่ะ
ซึ่งเรื่องจริงนะคะก็จะมีเรื่องที่ในชีวิตก่อนหน้านี้ด้วยเป็นน่าจะเป็นเหตุการณ์ในอดีต มีการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวหนูเองในเรื่องส่วนตัว ซึ่งมีความผิดพลาดจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริง ซึ่งเรื่องไหนก็คือหนูจะไม่มานั่งแยกแยะนะว่าเรื่องไหนเพราะว่าในส่วนของเรื่องไม่จริงเนี่ย มันก็มี รวมถึงเอาเป็นว่าหนูผิดหนึ่งอย่างสมมติหนูผิดหนึ่งอย่างแต่ว่าคนกล่าวมาว่าผิด9อย่าง
อืม
ถ้าเราไม่ได้ผิด9อย่างแต่เราผิดอันนึงอ่ะอย่างน้อยมันก็ผิดอันนึงแหละวะ
อา
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่าไออันที่เราผิดเราก็ผิดจริงๆ
อืม
แต่เป็นการผิดด้วยประเด็นส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับสาธารณชนเลยนะ
อืม
ก็คือพอเราผิดอย่างหนึ่งปุ๊บหนูก็คิดว่าไอ้3 4 5 6 7 8 9ที่ไม่เป็นความจริงและเราก็ไม่ได้กระทำอันนั้นจริงๆอ่ะแบบว่าทุกคนรอบข้างเขาก็รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า ถ้าเราไปบอกว่าเราไม่ได้ผิดอันนี้ไม่ได้ผิดนะแต่ฉันผิดข้อหนึ่ง เรารู้สึกว่ามันน่าจะเหนื่อยมากๆที่จะต้องไปแก้ไขอะไรที่ไม่ได้ผิดทั้งๆที่เรามีความผิดอยู่จริงๆเหมือนกัน
แต่อันดับแรกคือเราอ่านแล้วเรารู้สึกไหมว่ามันคือมันเขาโยงมาถึงเรา
ก็โอ้
ก่อนเลยไหม
รู้สึกค่ะก็มีผิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีจุดที่รู้สึกว่า เราอ่านดูดีกว่ากับมีจุดที่รู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วงั้นอ่านไม่ไหวแล้วเพราะว่าบางเรื่องเราไม่รู้เราจะเข้าไปแก้ยังไงเพราะว่าตัวโบเองอ่ะไม่ได้มีความสามารถที่จะไปกลั่นกรองข่าวให้ผู้เสพข่าวได้ทราบว่าที่เสพอันนี้เรื่องจริงนะคะของโบเองเป็นเรื่องจริงค่ะกับอีกเรื่องนึงอันนี้ไม่จริงนะคะเพราะว่ามันก็ดันมีเรื่องที่ผิดอยู่จริงๆซึ่งเรื่องที่ผิดเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องส่วนตัวสุดๆซึ่ง ยอมรับว่าเรื่องงานหรือเรื่องอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ตัดสินใจผิดพลาดและเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว
แล้วมันพัวพันกับคนในวงการไห่ม
ซึ งต้องเรียกว่า อดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ที่บอกว่าผิดนะคะมันได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องตามแบบฉบับที่มันควรจะเป็นบุคคลที่ควรได้รับการแก้ไขโบได้ทำการแก้ไขมันจบสิ้นทั้งหมด
หมายถึงเราเคลียร์กับเขาแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
คือเรียก ได้ว่าเรื่องต่างๆที่ทำความผิดเนี่ยมันได้ถูกแก้ไขไปในตัวของมันรวมถึงตัวโบเองรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันได้ถูกแก้ไขไปทั้งหมดแล้วแล้วก็เป็นการแก้ไขไปสักพักนึงแล้วเป็นเรื่องมันจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอมันมาเป็นอย่างนี้ก็รู้สึกว่า เอ้ยเราก็ไม่รู้จะต้องออกมาแก้ตัวหรืออะไรเพราะว่าถามว่ามีเรื่องที่ผิดจริงไหมมีแต่ว่าถามว่าผิดทั้งหมดไหมเราก็เห็นอยู่ว่าบางเรื่องอ่ะ มันไม่เป็นความจริงเลยเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะก็ถือว่ามาครั้งนี้ต่อให้แบบสัมภาษณ์ใดๆก็ตามโบจะถือซะว่า โบจะออกมาเรียกได้ว่าน้อมรับคำพิพากษาทุกชนิดที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริง หรือไม่จริงก็แบบว่า ยินดีที่จะขอโทษทุกอย่างไม่ว่าตัวเองผิดหรือไม่ผิดก็คือน้อมรับคำพิพากษาจริงๆว่าไม่ว่าคนจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณบวกถึง การเสพข่าวก็อยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติมากๆค่ะก็จริงๆไม่ว่าโบจะเป็นยังไงหรือว่าจะส่งผลชื่อเสียงด้านไหนในอนาคตโบแล้วแต่จินตนาการของคนที่เสพข่าวรวมถึงเจตนาด้วยดีกว่าเพราะว่า ตัวโบเองโบรู้สึกว่า โบไม่อยากมานั่งแก้ข่าวว่าหนูผิดข้อนี้นะอันนี้ข้อนี้หนูไม่ได้ผิด หนูก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าหลังจากนี้ทุกคนจะพิพากษายังไงหรือว่าข่าวใดๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้หรืออะไรก็ตาม ขอให้มันได้เกิดขึ้นไปเลยค่ะแล้วก็ ขออนุญาตแบบว่า ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้มาเสียเวลากับเรื่องนี้รวมถึงในอนาคตถ้าเป็นเรื่องเพลงก็จะตั้งใจทำงานเหมือนเดิมจะมีอะไรที่มีการติชมเรื่องการทำงานเรื่องเพลงก็จะตั้งใจทำเหมือนเดิมและยังยืนยันว่าจริงใจกับบทเพลงที่ทำเหมือนเดิมก็ เหมือนเดิมอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวบางอย่างหนูผิดหนูรู้อยู่แก่ใจและถูกจัดการไปทั้งหมดเรียบร้อยมันนานแล้วกับบางอย่างที่ไม่ผิด บางเจตนาทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจแต่ว่า หนูก็จะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ก็ขอให้มัน เป็นเรื่องของการจินตนาการของแต่ละบุคคลที่ต้องการเสพข่าว แต่เรื่องงานหนูเหมือนเดิมหนูจริงใจกับคนฟังมากๆเหมือนเดิม
ขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องว่าความสัมพันธ์กับส้มมารีมันคือยังไงบ้างตอน
แล้ววันนี้ความ
มัน
ขอถามตรงๆเลยแล้ว
นี้ครับ
มัน
กันไหนๆมีการโยงแล้วอ่ะ
มันเป็นเรื่อง ค่ะมันเอาจริงๆมันก็ปกติค่ะมันก็ตอนนี้ยังปกติจริงๆก็สามารถยื่นโยงอะไรก็ ทุกอย่างที่ตอบมามันเป็นเรื่องที่ ตอบไปหมดแล้ว
หมายถึงความสัมพันธ์
ทุกอย่างที่เกิดขึ้น
ความรู้สึกกับส้มมารี
ก็คุยกับน้องส้มได้ปกติ
จริงๆจริงๆเอาจริงก็แอบไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้มาเป็นประเด็นได้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนไม่ได้มีอะไรต่อกันค่ะ ก็ไม่ได้มีแต่ว่าหลังจากเกิดกระแสนี้ก็เคลียร์กันเรียบร้อยว่ามันมีการเข้าใจผิดกันแบบไหน
คือมีการได้คุย
จริงๆจริงๆเคลียร์จริงๆเคลียร์กันไปเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตแล้วค่ะ
ก็คือมีได้คุยหลังจากที่เห็น
ใช่ได้คุยแล้วค่ะซึ่งความสัมพันธ์ตอนนี้ทุกคนปกติกันดีถ้าทุกคนผิดพลาดอะไรประการใดที่เคยทำผิดใจอะไรกันมาทุกคนก็ขอโทษกันไม่มีอะไร
แล้ว
ซึ่ง
แสดงว่าที่ผ่านมามันก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันด้วยใช่ไหมที่แบบ
ส้มมารีเป็น
ก็ไม่
ว่าขอโทษขอโพยกัน
มันไม่ ได้อะไรขนาดนั้นนะคะมันเรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นมีการเข้าใจผิดกันอะไรประมาณนี้
เออ
แล้วพอได้เคลียร์ส้มมารีเขามี feedback มายังไงบ้างคะกับเรา
จริงๆมันไม่ได้เป็นการเคลียร์เนาะมันเป็นการพูดคุยกันระหว่างก่อนเกิดคอนเสิร์ตคือเรื่องนี้ทุกคนมานั่งเปิดใจร้องไห้กันหมดอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเกิดคอนเสิร์ตแล้วก็มีข่าวในช่วงนั้นพอดีว่าเกิดอันนี้อันนี้ขึ้นเราก็อะไรที่ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเขาในอดีตก็ขอโทษด้วยมันเห็นข่าวอันนี้พอดีซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ เหมือนจะต้องเป็นประเด็นขนาดนั้นแล้วก็บางอย่างก็มันก็งงว่าอันไหนจริงไม่จริงแต่อย่างที่บอกคือหนูจะไม่ชี้แจงแล้วกันว่าอันไหนจริงไม่จริงก็แล้วแต่จินตนาการทุกคนเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่า สมมติมีคนติดตามหนู1 ล้านคนหนูไม่สามารถไปชี้บอกเขาว่า1 ล้านคนคะอันนี้เรื่องจริงค่ะอันนี้เรื่องไม่จริงรบกวนเสพอันนี้ด้วยหนูรู้สึกว่า ปัจจุบันนี้หนูตั้งใจทำผลงานมาก คนก็เสพผลงานด้วยค่ะอย่าเสพนิสัยหนูถ้าดูไม่ดีไม่ต้องเสพค่ะนิสัยใช่ค่ะแต่ว่าเอาเป็นว่า ก็ ปกติค่ะ
การเคลียร์ใจมันเป็นการทำให้แบบคอนเสิร์ตมันผ่านไปได้ด้วยดีด้วยไหมอะ
อ๋อ ก็ อธิบายไม่ถูกมันไม่ได้เกี่ยวข้องที่จะต้องผ่านหรือไม่ผ่านแบบนั้น แต่ว่าเราทุกคนมีเจตนาที่จะทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดขึ้นมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวว่ามาเคลียร์ใจเรื่องนี้ว่าฉันทะเลาะกับเธอแล้วเธอจะต้องอันนี้อันเนี้ยแบบไม่ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวที
ใช่
moment
ตางๆ
กับ่ส้มเองมันเป็นยังไงบ้าง
สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงค่ะ
อ่า
มัน
ไม่ได้สคริปต์
มันเป็นความรู้สึกอะไร
พี่ อาจจะไม่ได้ถามแบบนั้นใช่ป่ะแต่หนูรู้สึกว่าพี่ๆน่าจะอยากรู้คำถามที่ตรงไปตรงมาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแสดงหรือมันเรื่องจริง
อ่า
สคริปต์ไหมอะไรอย่างงี้
คือมันไม่มีสคริปต์
เออ
คือหมายความว่ามันอาจจะมีสคริปต์ว่าเราต้อง blocking ยังไง
อ่า
แต่คนเรามันไม่สามารถเดินไปกอดกันด้วยความที่แบบอย่างเงี้ย
อ่า
เข้าใจไหม มันเกิดการตกผลึกกันแล้วว่าชีวิตเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ทุกอย่างเป็นความจริงค่ะ
อ่า
มันไม่
แล้ววัน
จำเป็นต้องเดินไปแล้วฉันจับมือเธออย่างเงี้ยฉันไม่ได้เล่นละครอยู่
ระหว่างโชว์มีความรู้สึกอึดอัดหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
หรือมีความสบายใจแล้ว
อ่าเพราะว่ามันเรื่องอาจจะเป็นเรื่องกวนใจหรืออะไร
ระหว่างโชว์อ๋อจริง ๆ ก็ถามว่ามีเรื่องกวนใจไหมก็มีนะคะ เพราะว่ากระแสต่างๆ ที่อยู่ดีๆ มันจะบูมขึ้นมา มันก็บูมขึ้นมาตอนช่วงคอนเสิร์ตพอดี แล้วมันทำให้ เรียกได้ว่าสภาพจิตใจจริง ๆ ก็ไม่ค่อยพร้อมขนาดนั้นค่ะ
แล้วตอนนั้นกดดันไหมคนอาจจะจ้องจับจ้องเราเป็นพิเศษตอนเราอยู่บนเวที moment นั้นอะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหมเหรอคะไม่กดดันค่ะ คือจริง ๆ ก็รู้สึกว่า
จำเนื้ออยู่
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เพราะว่าเราก็แค่รู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วเรารู้ว่าเราจริงใจกับสิ่งที่เราทำอยู่หรือเปล่า ถ้าหนูว่าถ้าหนูไม่จริงใจ จุดไหนที่หนูไม่จริงใจหนูไม่ได้สามารถมาตอบเป็นสคริปต์ได้เพราะว่าหนูจำไม่ได้อะค่ะ แบบว่า หนูพูดตรงๆว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการที่ ทางค่ายอาจจะเป็นห่วงหนู แล้วก็อาจจะจำเป็นมากๆที่เราควรจะต้องคุยกันล่วงหน้าเกี่ยวกับการตอบคำถามนักข่าว มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรเราควรประชุมและหารือกันเพื่อตอบคำถามสื่อว่าเราจะตอบแบบไหนในรูปแบบใดเขาอาจจะอยากให้หนูมีวุฒิภาวะในการตอบอะไรอย่างเงี้ย หนูรู้ตัวว่าหนูอาจจะไม่ได้มีวุฒิภาวะขนาดนั้น <laughs> แต่ว่า อย่างหนึ่งที่หนูคิดว่าหนูไม่ทำชัวร์คือหนูจะไม่ตอบความไม่จริง เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูจำไม่ได้ค่ะว่ามันตอบอะไรไปบ้าง มันจำไม่ได้จริง ๆ แล้วก็รวมถึงการที่ต้องมานั่งอ่านสคริปต์แล้วตอบว่าฉันจะตอบแบบนี้สคริปต์แบบไหนอะหนูเป็นคนจำเรื่องนี้ไม่ได้จริง ๆ ค่ะ หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าจะถามอะไรหนูก็คงต้องตอบตามที่หนูต้องการจะตอบใช่
โบคิด
อย่างสภาพจิตใจณวันนั้นนะครับมันเครียดหรือนอยแบบขนาดร้องไห้เลยไหมที่แบบว่า
ก็ หนูรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ย มันก็รุนแรงเหมือนกันนะที่ต้องเจอ ต่อให้ไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่จริงเนี่ย มันรู้สึกว่ามันไปกันใหญ่ มันบานปลายแล้วไปกันใหญ่ ขอ tie-in เพลงนิดนึง <laughs> มันบานปลายแล้วไปกันใหญ่มากเพราะหนูรู้สึกว่า แบบ มันเรื่องอะไรเนี่ยบางเรื่องมันคืออะไรเขาเอามาจากไหนวะเนี่ย วงในนั่นคือวงไหน แล้วเราอยู่วงในหรือไม่ น่าจะไม่ เพราะเรายังไม่รู้ เออ
คิดว่าเขาออกมาโพสต์ทำไม
เออแล้วกับเขาต้องการอะไรกับคนที่ออกมาโพสต์
ใช่เออมันเหมือนมีคนเหมือนจะ ทำร้าย
ออม
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะจังหวะ
ทางที่มี
หนู
มันดูแบบ
งานอ่ะ
ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าหนูจะไม่พูดถึงบุคคลที่3เลยเพื่อให้ไม่เป็นการกระทบต่อบุคคลที่3แล้วก็ต่อตัวแบรนด์ที่หนูกำลังสัมภาษณ์อยู่ด้วยค่ะคือจะไม่พูดเลยละกันแต่ว่าเอาเป็นว่าหนูก็เลยเลือกมาวันนี้ก็คือสรุปจบที่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นอันไหนถ้าเป็นความผิดและกระทบทุกคนหรือกระทบอะไรก็ตามให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาอันเนี้ยขอโทษแล้วก็ขอโทษหลายๆอย่างที่อาจจะทำให้ผิดหวังขอโทษที่ต้องออกมาชี้แจงรวมถึงอะไรหลายๆอย่างที่นั่นแหละได้พูดไปหมดแล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
จังหวะ
ความผิดต่างๆที่ได้กระทำนั้นถูกแก้ไขไปหมด ก่อนที่จะเกิดดราม่านี้แล้วด้วยซ้ำส่วนสิ่งที่ไม่ได้ผิด ยังมีอีกมากแต่ไม่ว่างเกินไม่ว่างพอที่จะมานั่งชี้ว่าอันไหนไม่ผิดเพราะยังไงก็มีเรื่องที่ผิดจริงเพราะฉะนั้นอะถ้าผิดจริงแล้วผิดไปหมดเลยก็ได้
อย่างเรื่องโลกอย่างเรื่อง การสร้างเรื่องไอ้เรื่องโลกสองใบด้วยค่ะมันก็แรงสำหรับหนูเหมือนกันนะถ้าเรื่องเนี้ย
หนูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ ต่อให้หนูสร้างโลกกี่ใบ แต่ก็ ทุกคนไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นอันนี้คืออันดับแรก <laughs> หมายถึงหนูไม่ได้บอกว่าหนูจะมาสร้างโลกสองใบนะแต่อันนี้คือการที่หนูจะไม่นั่งชี้แล้วว่าหนูผิดอะไรก็คือวันนี้ เหรียญมีสองด้านใช่ปะแต่หนูไม่ได้เป็นเหรียญ หนูเป็นคนเพราะฉะนั้นหนูจะ ปล่อยให้ความจริงมันเป็นด้านเดียวแบบนี้โดยที่หนูจะไม่ออกมาตอบโต้อะไรว่าหนูมีโลกกี่ใบ รวมถึง หนูก็ไม่ประสงค์ที่จะบอกความจริงและชี้แจงอีกว่าอันไหนคือผิดหรืออันไหนคือไม่ผิดเพราะฉะนั้น แล้วแต่คนเสพข่าวจินตนาการว่าคิดว่าประเด็นไหนหนูผิดจริงคิดว่าประเด็นไหนหนูไม่ผิดก็ตามแต่คนจะคิดเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้าง หนูเป็นคนที่ถ้าไม่ต่อให้ไม่ได้มีสื่อมาจับจ้องหรือไม่ได้อยู่ในแสงอ่ะหนูเป็นคนที่ค่อนข้างชอบอธิบายตัวเองให้คนอื่นเข้าใจอยู่แล้วว่าพี่ตรงนี้หนูไม่ใช่หนูขอโทษตรงนี้หนูอาจจะหน้าหยิ่งอะไรเงี้ยหนูขอโทษแต่ว่า ตอนนี้หนูรู้ตัวแล้วว่าหนูไม่สามารถอธิบายให้คน followers ทั้งหมดได้ฟังได้ว่าหนูเป็นยังไงกันแน่แบบว่าเอาจากที่เจอหนูแล้วก็สัมผัสดีกว่าถ้ารู้สึกว่าตรงไหนหนูไม่น่ารักหรืออะไรแบบเนี้ยก็ตามกำลังศรัทธาเลย จินตนาการได้เลยว่าเป็นคนยังไงอันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าบางอย่างที่ เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นความผิดที่เป็นเรื่องส่วนตัวอันนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าไม่มีการขุดขึ้นมาเรื่องที่มันผิดพลาดสำหรับเราอะค่ะโมคิดว่าเรื่องนั้นมันยังคงคาใจโมอยู่ไหมหรือมันยังคงติดอะไรกับเรื่องแบบนั้นอยู่ไหมอะ
การทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตอะ ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราคาใจแล้วเราก็รู้สึกว่า ความผิดบางอย่างสิ่งนี้เราไม่น่าทำเลยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำไปแล้วเนาะแล้วมันก็ไม่ได้สามารถแก้อะไรแล้วนอกจากว่าเราจะเอาความผิดตรงนั้น มาแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นซึ่ง สิ่งนั้นมันได้ผ่านมาแล้ว แล้วก็เราก็แก้ไขตัวเองทำอะไรทุกอย่างที่มันควรจะทำไปแล้ว ถามว่าติดใจไหมหรอ มันก็คงทำอะไรมาผิดมันก็คงติดใจมั้ง แต่ว่าหนูรู้สึกว่า เราก็ไม่ได้เป็น ต่อให้เราจะมีผลงานอะแต่ว่าเราก็มีส่วนชีวิตส่วนตัวที่เราอาจจะแบบอะไรของเราบ้าง อย่างที่บอกก็คือหนูอยากให้ทุกคนเสพผลงาน อย่าเสพนิสัยหนูค่ะ
อืม
ข่าววันนี้มันมีผลกระทบกับ
โบคิดว่าการออกมาสัมภาษณ์ครั้งเนี้ยค่ะเขาจะออกมาขุดเพิ่มไหมโบมันจะมีเรื่องอะไรมันจะมีแบบอะไรทำให้รู้สึกว่ามันจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมไหมอะ
ไม่หนูไม่รู้เลยค่ะ แบบว่าได้หมดเลย
หนูพร้อมรับมือทุกอันทุกอย่าง
หนูไม่รู้หนูรับมือได้ดีไหมด้วยตอนนี้ แล้วก็หนูไม่รู้ที่หนูพูดไปมันมีอะไรถูกไม่ถูก แต่ว่า หนูก็ดีใจที่หนูได้พูดในความเห็นของหนู ซึ่งความเห็นของหนูก็ จะไม่พูดอะไรไม่ได้แก้ตัวอะไรค่ะ
คนเป็นห่วงที่สุดคือโบกับส้มคือจะยังสามารถร่วมงานกันได้จริงๆใช่
ข่าว
สักซิงเกิลไหมคะ
ไหม
ก็ร่วมค่ะ
อ่า
อย่าเป็นห่วงพวกหนูเลยค่ะ
อืม
<laughs> ทุกคนต้องห่วงตัวเองกันก่อน
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงพวกหนู พวกหนูปกติโอเคกันดีค่ะ
อืม
แสดงว่าโอกาสร่วมงานก็
ก็ยังมี
เป็นไปได้ใช่ไหมคะในอนาคต
แล้วก็
กับส้ม
เป็นไปได้อยู่แล้ว เอาจริงไม่ว่าใครเขาจะถูกกันหรือไม่ถูกกันเขาร่วมงานกันได้อยู่แล้ว และหนูเองก็ไม่ได้บอกว่าไม่ถูกกันแต่หมายถึงว่า
มืออาชีพ
อันนี้มันเป็นเรื่องปกติเรื่องของการทำงาน
อ่า
มันจบมันเคลียร์ใจทุกอย่างโอเคมากๆค่ะ
ข่าวนี้มีผลกระทบกับหนูยังไงบ้าง
ผลกระทบเหรอคะ อืม
สุดท้ายแล้วค่ะ
คำถามสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
ผลกระทบเหรอคะ
ค่ะคำถามที่หนู
บอกว่าถามสุดท้าย
จริงๆก็มีเยอะค่ะ
จิตใจ
อย่างที่สำคัญสุดน่าจะเป็นจิตใจค่ะ แต่ว่าตอนนี้วันนี้ได้พูดอะไรแบบนี้ไปแล้ว ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ
สบายใจขึ้นเนาะ
โอเค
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 ขอบคุณนะค
ใช่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณพี่ๆค่ะ
ะ
ขอบคุณพี่ๆค่ะ